ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปักหมุดตัวเว็บไซต์ ต่างๆที่เราชื่นชอบนะครับ เอาไว้ที่ตัว Taskbar แถบ Taskbar หรือว่า ไว้ที่แถบ Start นะครับ สำหรับวิธีการ ง่ายๆเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะสอน ตัว ในตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้ตัว Google Chrome อยู่แล้วก็อยากจะปักหมุดนะ ปักหมุดคือบางบางเว็บไซต์คุณอาจจะ เข้าเข้าไปดูบ่อยๆ เข้าใช้งานบ่อยๆนะ แล้วก็เพื่อความสะดวกนะ ไม่ต้องมาเที่ยวดูประวัตินะ ไปบางทีต้องไปเปิดประวัติการเข้าชมนะ บางทีต้องกรอก ชื่อเว็บไซต์นะ มันยุ่งยาก ผมมีวิธีการนะ เก็บตัว pin นะ หรือว่าปักหมุดนะ ตัวเว็บไซต์ไว้ที่แถบ Taskbar เนี่ย หรือว่า เอาไว้ที่ Start นะ วิธีการเลยนะครับ วิธีการ วิธีการให้คุณเปิดตัว Google Chrome ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จนะครับเอาสมมุติ อาจจะเขาดูเรื่องแมวเนี่ยอ้าว แมวนะ แมว นะครับเอามาที่ตัวเว็บไซต์นี้ สมมุติเว็บไซต์เนี่ยคุณเข้าไปดูบ่อยๆนะจะมาแมวน่ารักเยอะแยะนะ พันธุ์แมวต่างๆนะเมนคูนมาสายพันธุ์แมวนะเอาคราวนี้วิธีการปักหมุดนะ คุณจะเห็นจุดสามจุดนี้ไหม มุมบนขวาเนี่ย ให้คุณคลิกเลย คลิกเสร็จนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาที่ตัวคำว่า บันทึกและแชร์ คุณเห็นไหม บันทึกและแชร์นะ แล้วก็มาที่สร้างทางลัดนะ กรณีคุณ หน้า setting คุณเป็นภาษาไทยนะ มาที่บันทึกและแชร์ แล้วก็มาสร้างทางลัด คราวนี้เขาจะให้เราสามารถกรอกชื่อได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาชื่อที่เขา default มาให้เลยก็ได้ หรือคุณจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะ พิมพ์เอาเองก็ได้ แล้วแต่นะ ความชอบของคุณนะครับ ถ้าโอเคแล้วคุณก็มาคลิกที่คำว่าสร้างนะ ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด เขาจะถามนะ โอเคไหมนะ จะให้ปักหมุดไว้ที่ Taskbar เงี้ย ตอนแรกมันจะยังไม่มีก่อน ให้คุณคลิกคำว่า yes ปั๊บ เห็นไหม มันจะมาอยู่ที่นี่นะครับ มาอยู่ที่ตัวนี้ เวลาคุณจะเปิดก็อย่างนี้เลยเห็นไหม ง่ายไหม ง่ายใช่ไหมครับ สำหรับวิธีการที่สองนะ วิธีการที่สองเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ สำหรับวิธีการที่สองนะ หลังจากคุณทำตามวิธีการแรกแล้วนะ ให้คุณดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณนะ คุณจะเห็นไหม มันจะมีไอคอน ตัวเว็บไซต์ที่คุณไปปักหมุดไว้ที่แถบ Taskbar เมื่อกี้นะ ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นมาอย่างเงี้ย วิธีการปักหมุดไว้ที่ตัว Start นะ ให้คุณเอาเมาส์มาจิ้มนะครับ ให้เอามาวางให้ขึ้นไฮไลท์ก่อน คลิกขวา แล้วก็มาที่คำว่า Pin to Start ปั๊บ นะคุณไปเปิดดูได้เลย เปิด Start ดู จะไปอยู่ที่ Start นะ เห็นไหม คุณกรณีคุณสะดวกจะเปิดที่ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ให้คุณมาที่ตัวเนี้ย Windows ก็เลื่อนลงมานะ บางทีมันไม่สุดนะครับ แล้วก็มาคลิก เห็นไหมโอเค เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการปักหมุดนะตัว เว็บไซต์ที่เราชื่นชอบนะไว้ที่แถบ Taskbar แถบ Taskbar แล้วก็ เอามาไว้ที่ตัว Start นะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝาก ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ